รดตะไคร้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆวันนี้ เรามารดตอนเย็นครับเพื่อนๆตอนเช้ามันร้อนมาก น้ำก็ร้อนด้วยเลยต้องมารดตอนเย็นครับ สวนของเราจะมีตะไคร้เป็นหลักครับ เราเน้นตะไคร้เพราะว่า สวนเรา ข้างๆบ้านของเรา มีเล็กๆพื้นที่เล็กๆครับแต่ว่า เราปลูกตะไคร้ เป็นพันกอครับเพื่อนๆ ตะไคร้ของเรามีเป็นพันๆกอเลย โดยส่วนใหญ่แล้วเราตัดไปขายเราตัดขายได้ประมาณกอละ30 บาทครับเพื่อนๆถ้า 1,000 กอก็ประมาณ 30,000 ครับ ปีหนึ่งก็ประมาณ 30,000 ถือว่าดีกว่าปลูกอย่างอื่นครับเพื่อนๆพื้นที่ข้างๆบ้านเขาปลูกได้เป็นพันกอเหมือนกันครับ ตะไคร้ของเราเป็นตะไคร้พันธุ์สีขาวต้นใหญ่ ต้นสวยมากขาวต้นขาวต้นใสมาก ต้นใหญ่มาก เรารดน้ำทุกวันครับ ดูสิครับเพื่อนๆมีแตงโมอยู่ข้างล่าง แตงโมเลื้อยเต็มเลยครับข้างล่างมีกะเพรา มีแตงโมมี ตะไคร้แล้วก็มะเขือเทศครับ มะเขือเทศลูกเต็มต้นเลยเพื่อน มะเขือเทศ ออกลูกเต็มต้นเลย เราปลูกสลับกันไปปลูกรวมกันเลยครับในแปลงเดียวกันไม่ได้แยกว่าตรงนั้น เป็นอันนั้นตรงนี้เป็นอันนี้เพราะว่าเราจะปลูก เข้าด้วยกันเลยครับ ปลูกสลับกันปลูกติดๆกันเลยเพราะว่า พื้นที่เรามีน้อยครับเพื่อนๆแต่ว่า พื้นที่เราน้อยแต่ว่าเราสามารถปลูกได้หลายอย่างครับ ตะไคร้ก็มีเป็นพันๆกอเลยครับ เราตัดขายตัดส่งลูกค้าทุกวันเลย วันนี้ก็ตัดไปส่งเหมือนเดิมครับลูกค้าเมื่อวานตัดไปส่งไม่พอครับ ลูกค้าสั่งมาอีก ตะไคร้ของเราสวยมากลูกค้าติดใจเพราะว่าต้นจะสีขาวต้นจะใหญ่มาก ไม่เหมือนของ บางคนเพราะว่าบางเจ้าเพราะว่าจะมีต้นเล็กปนไปแต่ว่าของเรามีแต่ต้นใหญ่เพราะว่าต้นขาวต้นใสมากต้นอวบมาก เพื่อนๆสนใจก็ทักไลน์มา แอดไลน์มาได้ครับ อยากให้ไปส่ง ถึงบ้านก็ได้ครับ ในจังหวัดสุรินทร์ครับ เราส่งเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์ครับ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ตะไคร้ ช่วงนี้ตะไคร้ จะไม่ค่อยมีครับราคาจะดีครับช่วงนี้เพราะว่า เป็นช่วงหน้าแล้งครับว่า ดินจะแห้งมากต้นมันจะเหี่ยวปลูกยากช่วงหน้าแล้งช่วงมีนาเมษานี้ ตะไคร้จะแพงมากเพราะว่าผมขายได้กอหนึ่งก็ประมาณ30 บาท ผมมีเป็นพันกว่ากอครับแค่รอบๆบ้านครับ ผมจะขายทุกวัน อย่างน้อยก็วันละ500ครับตะไคร้ ขายประมาณมีนาเมษานี้ก็ประมาณ 2-3 หมื่นได้พันกอ เฉพาะตะไคร้ก็ได้เป็น 20,000 30,000 เลยครับเพื่อนๆไม่ต้อง คิดว่าจะปลูกอะไรว่าบางคนว่าตะไคร้ขายไม่ได้ มันมีบางช่วงครับแต่ช่วง ที่มันราคาตกเรายังไม่ต้องขายก็ได้เพื่อนๆเขาตัดขายต้นหน้าแล้งก็ได้ ช่วงนี้ราคาดีครับเพื่อนๆเพราะว่า ดินจะแห้ง คนจะปลูกไม่ค่อยได้เพราะว่า ดินแห้งแล้วมันจะเหี่ยวกว่า เราจะใช้น้ำประปารดครับเพื่อนๆ แต่ว่าน้ำบ่อน้ำสระ น้ำก็จะเป็นน้ำที่เรา ไว้ในสระน้ำสระว่ายน้ำก็ มันแบบไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่ามีน้ำอยู่เต็มเพราะว่าเราก็ตักรดไปเรื่อยๆเราใช้น้ำรดจากสายยางบ้างน้ำประปาบ้างน้ำบ่อบ้าง มีทุกอย่างครับเพื่อนๆ แค่ตะไคร้เราก็ขายได้ หลายบาทเหมือนกัน ยังมีผัก มีกวางตุ้งมี ผักกวางตุ้งมีมะเขือเทศครับเห็นไหมมะเขือเทศ ออกลูกเต็มเลยครับเพื่อนๆนี่ สวยมาก ต้นจะใหญ่มาก สูงกว่าต้นตะไคร้อีก นี่แตงโมเต็มเลยครับ เพื่อนๆดูแตงโมเลยครับ ไง แตงโมเลยเต็มเลย บางคนบอกว่า ไม่รู้จะปลูกอะไรว่าที่นิดๆหน่อยๆเพราะว่า แต่ผม มีพื้นที่แค่รอบๆบ้านนิดเดียวเพราะว่า ผมเคยขายของในตลาดครับผมรู้ว่าอะไรจะขายได้ตะไคร้จะขายช่วงไหนพอราคา สูงช่วงไหนราคาตกก็ยังไม่ต้องขายครับ ผมเคยไปขายของผมรู้อยู่ครับมีประสบการณ์ แต่ตอนนี้ไม่ต้องไปขายเองเพราะว่าแค่ตัดส่งก็พอแล้วครับยังไม่พอเลย เพราะว่าตลาดต้องการช่วงนี้มันมาหน้าแล้ง อันนี้ก็ นำมาฝาก FC เอามาฝากเพื่อนๆนะ ที่ยังไม่รู้จะว่าจะปลูกอะไรดี ก็ลองปลูกตะไคร้ดูครับ เพื่อนๆอยากได้พันธุ์ตะไคร้สีขาวต้นใหญ่เอาไปปลูกก็ สั่งได้ครับ ยินดีครับเอาไปส่งครับเพื่อนๆทักแชทมาได้ตอบทุกคนครับ ทักไลน์มาแอดไลน์มา ต้องการเยอะต้องการ น้อยไม่เป็นไรผมเอาไปส่งได้ครับ เพื่อนๆ มีที่ว่างๆก็ ปลูกทิ้งๆไว้ตอนเช้าก็รดน้ำนิดหนึ่งเย็นนิดหนึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งเพราะว่า ถ้าเป็นหน้าฝนก็รดเฉพาะตอนเย็นก็ได้มื้อรดวันละครั้งก็ได้แต่ช่วงหน้าแล้งก็รดวันละ2 ครั้งแต่ไม่ต้องรดเยอะเท่าไหร่ครับ แค่ไม่ให้ดินแห้งก็พอ ถ้าดินแห้ง จะเหี่ยวทันทีเลยตะไคร้ ขาดน้ำไม่ได้แต่ว่าแฉะไม่ได้ครับ น้ำจะต้อง ไม่แฉะเกินไปแล้วก็ไม่แห้งครับ จะชอบน้ำพอดีพอดีครับตะไคร้ แฉะไม่ได้ต้นจะเน่าครับ แต่เราจะรดเช้าเย็น แปลงของเราจะรดเช้าเย็นสวนของเราครับรดเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งเพราะว่าดินจะแห้งมากดินสูงครับ สูงกว่าคนอื่นดินตรงนี้เราถมสูงมาก ข้าวโพดก็มองไปข้าวโพดจะแห้งๆใบแห้งนะครับไม่ได้รดน้ำตอนเช้า แต่ถ้ารดน้ำไปก็จะฟื้นขึ้นมา ก็จะสดขึ้นมะละกอเพื่อนๆ อาจจะมืดนิดหนึ่งเพราะว่าถ่ายตอนเย็นครับ มีผักชี ก็มีครับเพื่อนๆ ใบกะเพราโหระพาผักชี แมงลัก ข้าวโพดมะกรูดมะนาวตะไคร้ แล้วก็พริก แล้วก็ อะไร อ้อยก็มีครับเพื่อนแต่มองไม่ชัดเพราะว่า แสง ตะไคร้ครับ เราปลูกเต็มเลยครับรอบบ้านเลยรอบสวนรอบบ้านข้างๆรั้วเนี่ย เราปลูกแค่ข้างๆรั้วครับได้เป็นพันกอเหมือนกันนะ นี่ครับ เพื่อนๆปลูกสลับกันไป ปลูกกับพืชหลายอย่างสลับกันไปว่า ก็เหมือนคนครับพืชนะพืชก็เหมือนคนครับ คนนะอยู่ ด้วยกันได้หลายคน เหมือนบ้านหนึ่งก็อยู่หลายคนว่า พืชก็อยู่ด้วยกันได้เหมือนกันนะ พืชกับคนก็เหมือนกันนะอยู่ร่วมกันได้ คนก็อยู่ร่วมกันได้ เราไม่จำเป็นต้องคิดว่าต้นนี้ต้องปลูกอีกที่หนึ่งตรงนั้นต้องปลูกอีกที่หนึ่งไม่ใช่ เราปลูก แปลงเดียวกันที่เดียวกันหลายอย่างได้ครับเพื่อนๆเหมือนหมูเหมือน วัวก็อยู่ในคอกเดียวกันได้ เพื่อนๆคิดแค่นี้ก็พอ เห็นไหมแค่เรามีน้ำพอแล้วก็ พืชก็อยู่ได้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆ เห็นข้อคิดนิดหนึ่งเพราะว่า เราสามารถปลูกด้วยกันได้ครับพืชหลายอย่างปลูกด้วยกันได้ มันอยู่ด้วยกันได้จริงๆครับ ผมทำมาแล้วผม ปลูกมาแล้วผม ไม่เชื่อใครว่าปลูกที่เดียวกันไม่ได้เราปลูก เราทดลองดูมาแล้วครับมันปลูกด้วยกันได้หมดทุกอย่างเห็นไหม มะเขือเทศกับตะไคร้อยู่ด้วยกันได้ แล้วก็ผักกวางตุ้งคะน้าอะไรก็อยู่ด้วยกันได้กะเพราอะไร แตงโมก็อยู่ด้วยกันได้ ไม่เห็นว่าจะเป็นไร พืชกับสัตว์กับคนนะก็เหมือนกันนะอยู่ด้วยกันได้ คนอยู่ด้วยกันได้พืชก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ครับ ผมคิดแบบนี้ครับเพื่อน เพื่อนๆลองเอาตัวอย่าง ไปทำตามดูก็ได้ครับไม่เสียหายอะไร ลองดูครับ นี่ผมทำมาแล้วครับนี่ ตะไคร้ผมก็ขายได้ทั้งปี กะเพรา อันนี้เราจะปล่อยให้ออกดอกเองเพราะว่า ให้ร่วงลงมาเพราะว่าให้มันงอกเองไม่ต้องซื้อเม็ดมาปลูกอีกครับ มะเขือเทศผมก็เอาลูกที่มันสุกแล้วมาหว่าน แค่เอาเม็ดมาหว่านหว่านทั้งสดๆนั่นแหละไม่ต้องตากครับ มะเขือเทศ มันจะขึ้นมาเองแล้วโตเองออกลูกเองครับนี่ไม่ได้ซื้อเม็ดเลยครับตะไคร้ก็ไม่ได้ซื้อจากไหน ก็เราเอาพันธุ์จากสวนเรานี่ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ทั้ง ข้าวโพดก็เก็บเม็ด ที่แก่เก็บเม็ดที่สุกไว้ ก็เอามาปลูกครับไม่ต้องซื้อเม็ดไม่ต้องซื้อพันธุ์จากคนอื่น เห็นไหมครับ มันสามารถพึ่งตนเองได้ใน ไม่ต้อง ไปซื้อมาจากที่อื่นแล้วเห็นไหม แค่นี้ก็อยู่ได้ แค่ตะไคร้ก็ วันละ อย่างน้อยก็ขายวันละ10 กอก็พอ ถ้าเรา ตัดไม่ทันก็ตัดวันละ10 กอก็30เป็น30 บาท10 กอก็300แล้ว ก็อยู่ได้ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆชมนิดหนึ่งครับให้เพื่อนๆ ที่กำลังคิดว่าจะปลูกอะไรครับ หันมาปลูกตะไคร้ดูครับเพื่อนๆ สั่ง เอาพันธุ์จากนี้ได้ครับของผมมีเยอะเพื่อนๆสั่งเอาพันธุ์ไปปลูกได้ครับเดี๋ยวผมเอาไปส่งได้ในเฉพาะเขตสุรินทร์ครับ ผมเอาไปส่งครับ